สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานพี่น้องจ๋ามื้อนี้คนบ้านจานได้นึ่งปลาขาวพี่น้อง แจ่วปลาแดก ผักลวกมื้อนี้รอบรัวเลยพี่น้องจ๋าเทิงซื้อเทิงข้างบ้าน เก็บมามาพี่น้อง ข้าวเหนียวข้างๆย่านข้าวเหนียวมันนั่น มันนั่นแห้งพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง อู้จ้ำแจ่วค่อยๆ อืม อืม ข้าวหอมแห้ง เบิ่งปลาขาวพี่น้อง อืม อืม กินปลาขาว ต้องระวังพี่น้อง ก้างหลาย แต่ปลาขาวหอมพี่น้อง เวลานึ่ง มื้อนี้บ่มีไข่เด้อจ้ะ บ่เอาตัวใหญ่คัก กินผู้เดียว อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง หน่อไม้ต้ม อืม บักเขือคืนลวก เกิดเองข้างๆบ้านพี่น้อง อืมเบิ่ง ปลาขาว อืม ผักหุ่มก็มีพี่น้อง ผักหุ่มข้างบ้าน อืม ก้างมัน แซ่บพี่น้อง กินกับแจ่ว แจ่วบักเขือเทศ ใส่ปลาแดก ละจิตมากมากพี่น้องพ่อ ลม พัดว้อยวอยพี่น้อง อากาศดี นั่งกินอยู่หน้าบ้านใต้ร่มม่วง ไม่ต้องเสียงนก เสียงคน เสียงคนเฮ็ดเฮียนพี่น้อง อยู่หน้าบ้าน ใครอยู่บ่ บ่ดัง แฮง พอถ่ายคลิปได้ อู้ อืมพี่น้อง ข้าวใหม่ แซ่บ สมัดแซ่บแถวบ้านพี่น้องเอ้ย ผักกะหลายจักสิกินผักหยังเด้อพี่น้อง ขอเน้นๆปลากับตำแจ่ว เอา อืม มัน เอา อืมพี่น้อง แซ่บ ปลาขาวสมาหอมจ้ะพี่น้อง กินกับตำแจ่ว เข้ากันคัก มันอร่อยอากาศดีดีพี่น้อง บ่ฮ้อน ถึงสิมีแดด ก็ลมพัดว้อยว่ะ บ่กินผักเลยพี่น้องมา นำเอาแต่ นึ่งปลาเถอะเด้อบ่ะ อืม แซ่บ อืม อืม ระวังเด้อ ก้าง พี่น้องข้าวเหนียว ไหม้ จ้ำเบิ่ง แจ่วไปแล้ว อืม โอ้ยพี่น้องเบิ่ง บ่ล่ะ เออ เอา แยกส่วนนี่บ่ะ นี่พี่น้อง แจ่ว อืม เป็นก้างซะล่ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง